ได้เวลาตามประเด็นเศรษฐกิจและการลงทุนไปพร้อมกับเราสองคน พบกันหน้าจอโทรทัศน์ TNN ช่อง สิบหก และทุกๆ แพลตฟอร์มออนไลน์ค่ะ
สิบเจ็ดนาฬิกามาอัปเดตข่าวสารสดๆกับเราตรงนี้นะครับวันนี้เองเนี่ยปัจจัยที่ถือว่าเป็นบวกต่อภาพเศรษฐกิจและก็ภาพการลงทุนอย่างมากก็คือการที่ไทยเราจะมีการเดินทางไปยังสหรัฐอเมริกานะครับโดยทางคุณพิชัยชุนหวชิระนะครับท่านรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมีการไปเจรจาเรื่องของภาษีนะครับณตอนนี้สื่อนอกก็ให้จากการจับตานะครับเนื่องจากว่าเรทภาษีเดิมที่เราถูกเรียกเก็บเนี่ยร้อยละสามสิบหกคุณปาล์มสูงมากหวังจะกดให้ต่ำลงเดี๋ยววันนี้มีรายละเอียดมาฝากกันครับ
ส่วนมุมมองต่อการเติบโตของเศรษฐกิจในระยะถัดไปช่วงครึ่งหลังของปีนี้อาจจะเต็มไปด้วยความท้าทายเราอาจจะเห็นผลกระทบในเรื่องของการเจรจาภาษีนโยบายการค้าของทรัมป์เองนะคะก็เป็นภาพที่กดดันแล้วท้าทายค่ะสำหรับ จี ดี พี ของบ้านเราถึงระดับร้อยละสองหรือเปล่าวันนี้พาไปฟังมุมมองจากดร.กอบศักดิ์ BBL กันด้วยค่ะ
ใช่ครับหลากหลายปัจจัยกดดันเศรษฐกิจจริงๆนะครับเรื่องการเมืองก็เรื่องหนึ่งเรื่องเศรษฐกิจก็เรื่องหนึ่งนะครับวันนี้เรารวบรวมให้ฟังทั้งหมดแน่นอนครับเรื่องแรกมาดูแนวทางการเจรจาภาษีทางการค้าระหว่างไทยกับทางสหรัฐนะครับณตอนนี้เองเนี่ยคุณพิชัยก็ได้เปิดเผยแล้วนะฮะว่าจะมีการเดินทางไปยังสหรัฐในช่วงกลางสัปดาห์นี้คืนนี้จะเดินทางเลยครับสื่อต่างประเทศก็ให้การจับตานะครับว่าการเดินทางไปเจรจาการค้าระหว่างไทยกับสหรัฐครั้งนี้มีความสำคัญอย่างมากนะครับเนื่องจากว่าเรทภาษีเดิมที่เราถูกเรียกเก็บสูงถึงกว่าร้อยละสามสิบหกนะครับความตั้งใจของไทยในการเจรจาภาษีกับทางสหรัฐในครั้งนี้อยากจะให้เรทภาษีนั้นออกมาต่ำกว่าประเทศคู่ค้าด้วยครับรวมถึงประเทศคู่แข่งทางด้านการค้าด้วยสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับก็รายงานว่าคุณพิชัยชุณหวชิระนะครับรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้ระบุว่าเขาจะเดินทางไปสหรัฐนะครับเพื่อเจรจาการค้าในอีกสองวันข้างหน้าซึ่งจะเกิดขึ้นสามกรกฎาคมนี้ก่อนเส้นตายเก้ากรกฎาคมคุณพิชัยบอกว่าเขาหวังว่าภาษีศุลกากรของทางสหรัฐที่เรียกเก็บจากไทยจะไม่สูงกว่าภาษีที่เรียกเก็บจากประเทศอื่นๆครับรอยเตอร์ยังวิเคราะห์ต่อนะครับว่าประเทศไทยต้องเจอกับภาษีศุลกากรจากสหรัฐที่ร้อยละสามสิบหกหากว่าการเจรจาล้มเหลวนะครับมาตรการผ่อนผันการเจรจาที่ทำให้ไทยถูกเก็บภาษีที่ร้อยละสิบก็จะหมดในวันที่เก้ากรกฎาคมนี้ทางนี้เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ของไทยคุณพิชัยนฤทธพันธ์นะครับบอกว่าการเจรจาระหว่างทั้งสองประเทศเนี่ยอาจนำไปสู่เงื่อนไขที่ดีเกี่ยวกับภาษีศุลกากรและอาจตกลงได้ในอัตราที่ต่ำเพียงร้อยละสิบเท่านั้นนะครับไทยก็คาดหวังว่าการเจรจาการผ่อนผันเนี่ยจะขยายเวลาออกไปนะครับก่อนที่จะสิ้นสุดในวันที่เก้ากรกฎาคมนี้ฮะก็ถือว่าเป็นความพยายามของทางการไทยนะครับในการเจรจาการค้าภาษีกดให้ต่ำลงนะครับเพราะว่าเรท สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ถือเป็นเรทที่สูงอย่างมากทีเดียวครับ
ใช่ค่ะ reciprocal tariff ค่ะ เป็นหนึ่งในสมมติฐานที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าแบงก์ชาตินำมาพิจารณาด้วยในเรื่องของการปรับประมาณการการเติบโตของเศรษฐกิจหรือว่า
ครับ
จี ดี พี ปีนี้นะคะจากร้อยละสองเป็นร้อยละ สองจุดสาม คือครึ่งปีแรกเนี่ยแบงก์ชาติมองว่าเราโตได้ดีนะร้อยละสองจุดจุดเก้า
ครับ
แต่ครึ่งปีหลังกดดันหน่อยจากเรื่องของมาตรการภาษีเหล่านี้เหลือเพียงร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ด รวมทั้งปีร้อยละ สองจุดสาม ก็ต้องติดตามนะคะว่าจะมีส่วนช่วยในการขับเคลื่อน จี ดี พี ยังไงบ้างสำหรับปีนี้ค่ะ
ใช่ครับในส่วนของคุณพิชัยเองก็ได้เปิดเผยเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าแนวทางการเจรจาของไทยนะครับคาดว่าจะสามารถหารือรายละเอียดได้ในวันที่สามกรกฎาคมนี้ยืนยันว่าจะยึดถือผลประโยชน์ของไทยเป็นหลักฮะพร้อมทั้งออกแบบข้อเสนอที่เกิดประโยชน์ทั้งสองประเทศในลักษณะวินวินซึ่งคณะเจรจาของไทยนะครับจะเดินทางคืนนี้ฮะสามสิบมิถุนายนซึ่งถือเป็นช่วงเวลาเร่งด่วนนะครับเพราะว่าหลายฝ่ายมองว่า deadline ซึ่งอยู่ที่แปดกรกฎาคมเนี่ยเหลือเวลาอีกเพียงไม่กี่วันซึ่งสุดท้ายยังไม่รู้นะครับว่าสหรัฐจะเก็บไทยในอัตราเท่าไหร่นะครับแต่ว่าสิ่งที่คุณพิชัยหวังไว้ก็คือจะเก็บมากกว่าประเทศอื่นที่เป็นคู่แข่งก็เพียงพอแล้วครับ
พามาดูมุมมองการเติบโตของเศรษฐกิจในบ้านเราค่ะจะมีเครื่องยนต์อะไรเข้ามาขับเคลื่อนการเติบโตแล้วปัจจัยทางการเมืองจะเข้ามาส่งผลกระทบมากน้อยเพียงไรพาฟังมุมมองของดรกอบศักดิ์ภูตระกูลกันหน่อยนะคะผู้บริหารจาก BBL ค่ะมีมุมมองแล้วก็เป็นความท้าทายที่ไทยเราต้องเจอตอนนี้กดดันภาพรวมของ จี ดี พี จะต่ำร้อยละสองหรือเปล่าอันนี้ฟังมุมมองกันหน่อยนะคะ ดรกอบศักดิ์ภูตระกูลค่ะกรรมการรองผู้จัดการใหญ่และเลขานุการบริษัทธนาคารกรุงเทพหรือ BBL ค่ะเปิดเผยนะคะว่าธนาคารกรุงเทพปรับประมาณการเศรษฐกิจไทยปีนี้ลงจากเมื่อต้นปีค่ะเคยคาดว่า จี ดี พี ไทยปีนี้โตได้ราวร้อยละสามมาอยู่ที่ร้อยละสองท่ามกลางความเสี่ยงขาลงหรือดาวไซด์ด้วยเรื่องของการส่งออกภาคการท่องเที่ยวและความเสี่ยงทางการเมืองจะทำให้แรงส่งจากนโยบายภาครัฐลดลงกรณีเลวร้ายหรือ worst case มองว่า จี ดี พี ไทยอาจโตเพียงร้อยละ หนึ่งจุดห้า เท่านั้นค่ะดร.กอบศักดิ์นะบอกว่าส่งออกก็ไม่ค่อยดีอย่างที่คิดไว้ขณะเดียวกันท่องเที่ยวก็มีแรงต้านเยอะต้องพูดความจริงค่ะว่าปัญหาการเมืองอาจจะทำให้ความกระฉับกระเฉงในการขับเคลื่อนนโยบายลดลงไปจากแต่ก่อนวันที่การเมืองนิ่งก็จะคิดนโยบายอะไรนั้นทำได้แต่พอการเมืองไม่นิ่งทุกคนมองซ้ายมองขวาข้าราชการเองก็รับลูกน้อยลงทำให้การขับเคลื่อนนโยบายไม่ได้ง่ายอย่างที่เคยเป็นทำให้แรงส่งจากนโยบายภาครัฐอาจจะไม่มีประสิทธิภาพอย่างที่เคยคิดไว้นะคะดร.กอบศักดิ์บอกว่าจากประสบการณ์การเมืองไปได้หลายทางรอดูก่อนตอนนี้เราไม่รู้หรอกว่าการเมืองจะเป็นอย่างไรดังนั้นจึงคิดว่ามันเร็วเกินไปที่จะฟันธงค่ะส่วนภาคการส่งออกแม้ต้นปีจะดูดีนะคะจากการเร่งซื้อแต่ก็มีความไม่แน่นอนสูงในช่วงครึ่งปีหลังโดยเฉพาะจากนโยบายการค้าของสหรัฐที่ยังไม่ชัดเจนค่ะว่าสหรัฐจะคิดภาษีอัตราเท่าไหร่ภาพนี้จะทำให้อเมริกาอาจจะไม่ซื้อสินค้าจากไทยปกติอเมริกาอาจจะสต็อกสักสามเดือนตอนนี้อาจจะสต็อกไปถึงคริสต์มาสไปแล้วก็ได้เพราะฉะนั้นครึ่งปีหลังก็อาจจะไม่ซื้อนะคะทำให้ครึ่งหลังของปีแรงส่ง จากภาคการส่งออกอาจจะหดหายไปค่ะ ไทยเราอาจจะต้องเผชิญการหลั่งไหลเข้ามาของสินค้าจีนที่เป็นความท้าทายอีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็น step สำคัญจริงๆ จากท่านพิชัยชุนหวชิระนะคะว่าจะดูหน่อยว่า
ครับ
step ต่อไปในเรื่องของภาษีการค้าเราดำเนินไปในทิศทางไหนค่ะ
ใช่ครับหลากหลายสำนักก็ออกมาลดเป้า จี ดี พี นะครับก็เป็นการเหมือนให้เราเนี่ยได้เตรียมการไว้ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นนะครับแต่ก็ไม่ใช่ไม่มีความหวังนะฮะหากว่าแนวทางการเจรจาเนี่ยออกมาดีกว่าที่คาดการไว้สมมติฐานที่เคยตั้งไว้นะครับว่าแนวทางการส่งออกเนี่ยจะถูกภาษีกดดันก็อาจจะมีปริมาณการส่งออกมูลค่าการส่งออกที่มากยิ่งขึ้นทั้งหมดทั้งมวลนี้ขึ้นกับการเจรจาของเราแหละครับว่าจะสามารถขยายเวลา เก้า กรกฎาคมนี้ไปได้หรือไม่แล้วก็เรทเนี่ยจะมีการกดให้ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้มากน้อยขนาดไหนครับ
ใช่ค่ะ เราคงต้องมาดูกันนะคะ ตามดูกันหน่อยในภาพรวมแล้วก็นัยยะต่อเศรษฐกิจไทยค่ะ อีกภาคส่วนหนึ่งก็คือการท่องเที่ยวนะคะ ดร.กอบศักดิ์บอกว่าแย่กว่าที่คิดไว้เยอะค่ะ ท่ามกลางภาวะที่การบริโภคและการลงทุนภายในประเทศนั้นชะลอตัวค่ะ เห็นได้จากยอดขายร้านสะดวกซื้อ ยอดรูดบัตรเครดิตภาวะที่ร้านอาหารปิดตัวลง แล้วก็โรงงานในกลุ่มอุตสาหกรรมขาลงนะคะ มีอัตราปิดกิจการสูง ส่วนแนวโน้มนโยบายภาษีสหรัฐค่ะ ดร.กอบศักดิ์ก็บอกว่าภายในหนึ่งเดือนสหรัฐน่าจะประกาศตัวเลขอัตราภาษีศุลกากรสำหรับแต่ละประเทศรวมถึงไทยออกมา เพราะว่าหลายประเทศไม่น่าจะเจรจาได้ทัน ถ้าหากว่าสหรัฐกำหนดภาษีไทยร้อยละ สิบห้าถึงยี่สิบ ถือว่าใช้ได้ค่ะ หรือถ้าร้อยละสิบก็ถือว่าหรูที่สุดแล้วค่ะ ดร.กอบศักดิ์มองแบบนั้น เพราะว่าในสถานการณ์ที่ผันผวนเศรษฐกิจไทยควรดำเนินการค่ะ คือภาคการท่องเที่ยวควรให้ททท.ทำโปรโมชั่นที่ดี ดึงดูดการท่องเที่ยว ศักยภาพในการเติบโตสูง ส่วนภาคการส่งออกรัฐบาลควรเร่งเจรจาการค้าหาตลาดใหม่ๆ หาประเทศทางเลือก การลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศหรือ เอฟ ดี ไอ สำคัญนะคะ ควรเร่งรัดการอนุมัติ แล้วก็ให้ incentive เพื่อดึงดูดการลงทุนให้เกิดขึ้นจริงโดยเร็ว อาเซียนกำลังเป็นที่สนใจมากขึ้นเมื่อประเทศอื่นๆมีความขัดแย้งนะคะ ก็เป็นมุมมองต่อเศรษฐกิจในระยะถัดไปจากดร.กอบศักดิ์ภูตระกูลค่ะ
มาติดตามข่าวสารในแวดวงสื่อสารกันบ้างนะครับวันนี้เองนี่มีข่าวคราวจากทางบมจ. True Corporation นะครับแจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์ว่าบริษัทลูก ที ยู ซี นะครับชนะการประมูลคลื่นความถี่ หนึ่งพันห้าร้อย เมกะเฮิรตซ์และ สองพันสามร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับด้วยราคารวมทั้งสิ้นกว่า สองหมื่นหกพัน ล้าน ขณะที่นักวิเคราะห์เองก็มีการชี้นะครับว่าการประมูลคลื่นความถี่ใหม่ในครั้งนี้จะเป็นการช่วยเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันนะครับลดต้นทุนและหนุนการเติบโตพร้อมให้คำแนะนำหุ้น True นั้นมีความโดดเด่นในช่วงนี้ครับ วันนี้เองนะครับทางบมจ. True Corporation หรือว่า True นะครับแจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์ว่าบริษัท True Move H Universal Communication จำกัดหรือว่า ที ยู ซี นะครับเป็นบริษัทย่อยที่บริษัทถือหุ้นร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ของหุ้นที่ออกทั้งหมดเป็นผู้ชนะการประมูลใบอนุญาตให้ใช้คลื่นความถี่สำหรับกิจการโทรคมนาคมเคลื่อนที่สากลตามที่คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.
ประกาศผลการประมูลเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมา โดยมีรายละเอียดแบ่งเป็นดังนี้นะครับหนึ่งคือคลื่นความถี่ย่าน สองพันสามร้อย เมกะเฮิรตซ์จำนวน เจ็ด ชุดคลื่นความถี่ ย่านความถี่ สองพันสามร้อย ถึง สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ เมกะเฮิรตซ์ด้วยราคาประมูล สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท สอง คือคลื่นความถี่ หนึ่งพันห้าร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับจำนวน สี่ ชุดคลื่นความถี่ ย่านความถี่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ด้วยราคาประมูล สี่พันหกร้อยห้าสิบสาม ล้านบาทครับโดยทั้งสองส่วนนะครับรวมราคาประมูลรวมทั้งสิ้น สองหมื่นหกพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ล้านบาท ไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับทางนี้ ที ยู ซี อยู่ในระหว่างรอหนังสือแจ้งผลการประมูลอย่างเป็นทางการจากกสทช.ซึ่งบริษัทจะแจ้งความคืบหน้าให้ทราบต่อไปครับก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ในแวดวงสื่อสารนะครับขีดความสามารถตรงนี้เองถึงจะเพิ่มขึ้นลดต้นทุนและหนุนการเติบโตของบริษัทได้อย่างมากทีเดียวฮะ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะหุ้นนะคะ sector นี้นะคะก็มีสัดส่วนที่สูง
ครับ
top three เหมือนกันใน SET Index ของเรามุมมองของบริษัทหลักทรัพย์จะมองยังไง
ครับ
ก็ค่อนข้างเป็นมุมมองเชิงบวกนะคะ เพราะว่าเป็นนัยยะเชิงบวกต่อเรื่องของคุณภาพการให้บริการขีดความสามารถในการแข่งขันอีกด้วยค่ะ
ใช่ครับการที่ได้คลื่นความถี่มาเพิ่มขึ้นก็จะทำให้เรื่องของการให้บริการนะครับมีศักยภาพมากยิ่งขึ้นต้นทุนต่างๆก็จะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นด้วยบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยนะครับก็มีมุมมองเชิงบวกต่อการประมูลคลื่นความถี่นะครับเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายนที่ผ่านมาจากการแข่งขันในการประมูลน้อยกว่าที่คาดการไว้โดยมองการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ของ True นะครับที่เลือกประมูลคลื่นความถี่ หนึ่งพันห้าร้อย เมกะเฮิรตซ์แทนที่คลื่น สองพันสามร้อย เมกะเฮิรตซ์ทั้งหมดถือเป็นสิ่งที่เหนือความคาดหมายนะครับกลยุทธ์ของ True ในการเพิ่มสัดส่วนการถือครองคลื่นความถี่ย่านกลางน่าจะช่วยยกระดับคุณภาพในการให้บริการและก็เพิ่มความสามารถในการแข่งขันอย่างน้อยจนกว่าคลื่นความถี่ สามพันห้าร้อย เมกะเฮิรตซ์จะสามารถใช้งานได้ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง หรือว่า สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ครับดังนั้นเองเนี่ยจึงมีมุมมองเชิงบวกนะครับต่อ True ฮะสื่อเป็นหุ้นเด่นนะครับแนะนำซื้อในราคาเป้าหมาย สิบสามบาทสิบหก สตางค์หลังจาก True ชนะประมูลคลื่นนะครับ สองพันสามร้อย เมกะเฮิรตซ์ที่ราคาต่ำกว่าคาดการไว้ถึงร้อยละสามสิบเจ็ด อีกทั้งมีการประมูล หนึ่งพันห้าร้อย เมกะเฮิรตซ์เหนือความคาดหมายหนุนให้ True นั้นได้คลื่นเพิ่มมากขึ้นถึง เก้าสิบ เมกะเฮิรตซ์ครับทำให้คลื่นมิดแบนด์นะครับรวมถึง รวมเนี่ยสูงถึงกว่า สองร้อยแปดสิบ เมกะเฮิรตซ์ส่งผลบวกกับคุณภาพการให้บริการและก็ความสามารถการแข่งขันในช่วงหลายปีข้างหน้าจนกว่าคลื่น สามพันห้าร้อย เมกะเฮิรตซ์จะเปิดให้บริการในช่วงปี สองพันยี่สิบเก้า ถึง สองพันสามสิบ นั่นเองครับ
พาไปดูปัจจัยในต่างประเทศร่างกฎหมาย One Big Beautiful นะคะของคุณโดนัลด์ทรัมป์กันหน่อยส่งผลต่อภาพรวมของนัยยะฝั่งของสหรัฐยังไง มีความเสี่ยงแบบนี้ค่ะสหรัฐอาจจะเสี่ยงขาดดุล สามล้านสามแสนล้านดอลลาร์ใน สิบ ปีจากการผ่านร่างงบประมาณ One Big Beautiful Bill นี้นะคะพาไปติดตามมุมมองกันหน่อยว่าจะส่งผลต่อทิศทางของค่าเงินดอลลาร์อาจจะอ่อนค่าลงอีกค่ะสำนักข่าวบลูมเบิร์กนะคะพูดถึงร่างมาตรการภาษีและการใช้จ่ายของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ค่ะที่เสนอต่อวุฒิสภาอาจจะทำให้สหรัฐขาดดุลเพิ่มขึ้นเกือบ สามล้านสามแสนล้านดอลลาร์ในระยะเวลา สิบ ปี ตามประมาณการใหม่จากสำนักงานงบประมาณรัฐสภา เป็นหน่วยงานอิสระที่ไม่มีส่วนร่วมทางการเมืองค่ะ ซี บี โอ ค่ะหน่วยงานสำนักงานงบประมาณรัฐสภาแห่งนี้แหละค่ะได้ประเมินร่างกฎหมายที่เรียกว่า One Big Beautiful Bill ค่ะบอกว่าส่งผลให้รัฐบาลรายได้ลดลง สี่ล้านห้าแสนล้านดอลลาร์และการใช้จ่ายลดลง หนึ่งล้านสองแสนล้านดอลลาร์เมื่อเทียบกับเกณฑ์มาตรฐานทางกฎหมายในปัจจุบันจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โดยร่างกฎหมายฉบับนี้ที่พรรค Republican เสนอตั้งใจจะประหยัดงบประมาณได้ประมาณ ห้าแสนล้านดอลลาร์ภายใน สิบ ปี เทียบกับนโยบายปัจจุบัน โดยพรรค Republican ค่ะพยายามใช้เทคนิคทางบัญชี เพื่อให้มาตรการลดหย่อนภาษีที่อดีตประธานาธิบดีทรัมป์เคยทำไว้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีผลบังคับใช้ถาวร แล้วก็พยายามทำให้ดูเหมือนว่าไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ ซึ่งร่างกฎหมายนี้กลายเป็นปัญหาใหญ่ค่ะสำหรับกลุ่มที่เน้นการประหยัดงบประมาณต้องเจอกับอุปสรรคมากมายในวุฒิสภา เพราะว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็เรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ลงรอยกัน การลดค่าใช้จ่ายบางส่วนที่อยู่ในร่างกฎหมายก็ถูกแก้ไข เพราะว่าไม่ได้เป็นไปตามกฎของวุฒิสภานะคะ ด้านของหัวหน้าพรรค Republican ในวุฒิสภาค่ะ คุณชัคชูเมอร์ค่ะ ออกมากล่าวเตือนถึงผลกระทบจากการเพิ่มหนี้นะคะ บอกว่าแม้ว่าพรรค Republican จะใช้กลวิธีทางงบประมาณแบบไหนก็ตาม เพื่อให้ตัวเลขดูถูกต้องตามหลักคณิตศาสตร์ แต่สิ่งหนึ่งที่ปิดไม่ได้ก็คือผลกระทบจริงจากการเพิ่มหนี้เป็นจำนวนหลายสิบล้านล้านดอลลาร์ค่ะ ภาพนี้แหละหลายฝ่ายก็มองว่าจะทำให้เศรษฐกิจของสหรัฐอ่อนแอลงทิศทางของดอลลาร์นะคะ เทียบกับค่าเงินอื่นๆ ทั่วโลกเนี่ยยิ่งอ่อนค่าจากที่อ่อนอยู่แล้วจะยิ่งอ่อนค่าลงไปอีกค่ะ
ครับ นี่แหละครับคือสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้ช่วงหลายหลายปีหลังมาเนี่ยดอลลาร์อาจจะเริ่มมีการลดทอนความนิยมนะครับรวมถึงลดทอนความสำคัญในการเป็นทุนสำรองกันมากยิ่งขึ้นแบงก์ชาติแต่ละประเทศก็เลือกที่จะสะสมทองคำนะครับรวมถึงค่าเงินที่ถือว่ามีศักยภาพทัดเทียมรองๆลงมาอย่างเช่นยูนของจีนรวมถึงยูโรโซนนั่นเองฮะ
ใช่ค่ะ หลายคนก็ติดตามนะ บอกว่าตอนนี้ยูโรกับหยวนโอ้กลับมาเป็นที่น่าสนใจอีกครั้งหนึ่งท่ามกลางการอ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่องของดอลลาร์สหรัฐด้วยนะคะ โดยร่างกฎหมายของวุฒิสภานี้ค่ะ ค่าใช้จ่ายสูงนะคะ สูงกว่าที่สำนักงานงบประมาณรัฐสภาคาดการไว้สำหรับร่างกฎหมายที่ผ่านโดยสภาผู้แทนราษฎรเมื่อเดือนที่แล้วถึง สองล้านแปดแสนล้านดอลลาร์ค่ะค่าใช้จ่ายนี้ยังรวมไปถึงผลกระทบทางเศรษฐกิจและอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้น เป็นผลมาจากภาระหนี้ที่เพิ่มขึ้นด้วย แล้วจุดเด่นของกฎหมายที่กล่าวถึงนี้ค่ะ ส่วนใหญ่ครอบคลุมวาระทางเศรษฐกิจของทรัมป์นะคะ นอกจากการขยายเวลาลดหย่อนภาษีปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้ว ยังมีการลดค่าใช้จ่ายในโครงการที่เกี่ยวข้องกับระบบประกันสังคมนะรวมไปถึงโครงการคูปองอาหารด้วย ร่างกฎหมายของวุฒิสภากำหนดให้มีการลดหย่อนภาษีธุรกิจ สาม ประเภทเป็นการถาวร จำกัดการหักลดหย่อนภาษีใหม่สำหรับทิป แล้วก็ค่าล่วงเวลาของพนักงานด้วยค่ะ
มาติดตามข่าวหุ้นยักษ์ใหญ่ระดับโลกกันบ้างนะครับวันนี้มีความเคลื่อนไหวของ Airbus นะครับปรากฏว่าตอนนี้รุกขยายตลาดในจีนกันอย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะครับแม้ตอนนี้จะมีการเติบโตที่ดีอยู่แล้วแต่ทางผู้บริหารก็เชื่อมั่นนะครับว่าศักยภาพของจีนนั้นยังสามารถรองรับการเติบโตของอุตสาหกรรมทางอากาศได้อีกเยอะนะครับขณะเดียวกันโดนัลด์ทรัมป์ก็เผยความคืบหน้านะครับว่าตอนนี้มีผู้สนใจเข้าซื้อ TikTok แล้วครับ Airbus China ระบุนะครับว่าปัจจุบันนี้มีเครื่องบิน Airbus ประมาณ สองพันสองร้อย ลำที่ให้บริการในจีนคิดเป็นสัดส่วนกว่าร้อยละห้าสิบของตลาดการบินพลเรือนของจีนเมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับที่มีไม่ถึงร้อยละสิบคุณจอร์จซูนะครับซึ่งเป็นรองประธานบริหารของ Airbus แล้วก็ ซี อี โอ ของ Airbus China ระบุว่าแม้จะมีการเติบโตอย่างรวดเร็วในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาแต่อุตสาหกรรมการบินของจีนยังห่างไกลจากคำว่าอิ่มตัวอยู่มากหมายความว่ายังมีโอกาสเติบโตอีกมหาศาลนั่นเองครับ Airbus คาดนะครับว่าจีนเนี่ยต้องการเครื่องบินลำใหม่เพิ่มเติม เก้าพัน ลำในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าขณะที่ซินหัวเองก็รายงานความคืบหน้าระหว่าง Airbus กับจีนเป็นตัวอย่างของความร่วมมือด้านเทคโนโลยีขั้นสูงระหว่างจีนกับยุโรปครับครอบคลุมถึงการวิจัยและพัฒนาการผลิตและประกอบขั้นสุดท้ายการสนับสนุนการปฏิบัติงานการถอดชิ้นส่วนและการรีไซเคิลหลังปลดประจำการครับปัจจุบันนี้นะครับมีซัพพลายเออร์ในจีน สองร้อย แห่งนะครับที่หนุนการผลิตเครื่องบินพาณิชย์ของ Airbus โดยมีมูลค่ารวมของอุตสาหกรรมทะลุกว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ต่อปีคุณซูก็บอกว่าความร่วมมือกับ Airbus กับจีนเนี่ยเป็นโมเดลที่ได้ประโยชน์ร่วมกันทั้งสองฝ่ายนะครับเชื่อว่าจีนจะมีบทบาทสำคัญอย่างมากในซัพพลายเชนการบินทั่วโลกในอนาคตครับ
ลองติดตามดูกันหน่อยนะคะสำหรับภาพที่จะส่งผลต่อความสามารถในการทำกำไรแล้วก็ศักยภาพของ Airbus เองด้วยท่ามกลางสมรภูมิการแข่งขันที่ก็ต้องเรียกว่าดุเดือดนะคะคู่แข่งหรือว่าผู้เล่นรายอื่นๆก็พยายามกันเต็มที่เหมือนกันที่จะสร้างรายได้ค่ะ
ครับ ครับ ครับจากธุรกิจของต่างประเทศที่เข้าไปรุกตลาดจีนนะครับคราวนี้ไปดูธุรกิจของจีนที่ลงทุนในต่างประเทศแต่ว่าตอนนี้เจอปัจจัยที่เกี่ยวข้องในเรื่องของนโยบายนะครับทำให้ต้องมีการขายธุรกิจออกมาฮะผมกำลังพูดถึง TikTok นั่นเองนะครับเป็นความคืบหน้าการเข้าซื้อกิจการ TikTok ทางโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐนะครับเปิดเผยว่าเขาเองเนี่ยพบแล้วสำหรับผู้ที่ต้องการจะซื้อ TikTok ในสหรัฐเป็นกลุ่มนักลงทุนมั่งคั่งรายใหญ่นะครับและเขาจะเปิดเผยตัวนักลงทุนกลุ่มนี้ภายในสองสัปดาห์ข้างหน้าซึ่งนี้เองเนี่ยก็เป็นการที่ทรัมป์เองเนี่ยให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อโทรทัศน์ในสหรัฐนะครับในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชม TNN รู้ทันลงทุนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางออนไลน์ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารจากเรานะคะ